เดี๋ยวนะคุณ ค่ายกับค่ายไปพี่น้องเอ้ย ขวัญเข่าดวงบุภากำลังรับชม นายจรัสศรีก็มาตั้งแต่ในบ้าน กันนะจ๊ะ
ขึ้นกับรถกระบะใครเสร็จแล้วไม่รู้จำไม่ได้
บ้าเนาะ ขี่รถไปไวไปตรงนี้ไงที ยายจรัสศรี ภาษาไทยก็บ่เขียนให้จักเทียได้เสียงแดงสวยๆนี่ก็ได้ เห็นแหงจำบ่ได้ก็หังปึก ดูปลา เพิ่นสิได้กินฝนแน่ก็ถือฝนแน่ กินนั่งลงแล้วก็ไม่ต้องร้อง ไปเสียงจริงแล้วอ้วยไหมอ้วยกล้องนี้ไปเบิ้งป้าหญ้าเบิดเสยสิพ่อ ช่วงสิลกขึ้นจากน้อยอยู่ มาส่งมันสันเดบอ่ะนะ
แต่ว่าคำมากท่วงปวดเอวอยู่นี่ ปวดกระโปง
เราไปโตมาแล้วบัดนี้ก็ได้ โอ้ยนอนกับพี่น้องปวดเอว มาเล่นบ้านน้องสาว น้องสาวไง เอาคือว่าปฏิเสธ อยู่ไปแน่ส้มอ้อย ไปแน่จังน้อย ไม้ไผ่บงนี่ก็สิพอกินเอ้า คนไล่อยู่ตัวมาอย่างน้อ เอ้ย จะว่าได้ยินอันฝนเด้เนาะอันอยู่จ้า นี่บ่เฮ็ดเวียก เสาเฮ็ดเวียกย่างมาสืบเบิ่งคนป่วยเบิ่ง อยู่จ้า นี่บ่เฮ็ดเวียก เสาเฮ็ดเวียกย่างมาสืบเบิ่งคนป่วยเบิ่ง บ้าเนาะ ขี่รถไปไวไปตรงนี้ไงที ดูปลา เพิ่นสิได้กินฝนแน่กระตือกฝนแน่เนาะตีเอ้ย คุณตรี <coughs> เห็นตัวจริงไหมแพรวสัน หอมมาเนี่ย หอมยังก่อนเป็นว่าหอมเลยนี่ กำลังรับชม เอา พระเยซู ฮะ ก็กำลังรับชม ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ยายจรัสศรีอยู่หนองบัวลำพู เป็นยังดอกกินแล้วตีอัน เขียวเบิดเลยพี่น้องน้ำมันนี่มันถือกันก็ตอนมันถือเนี่ยก็คอยกะแหล่เบิดเลย โอ้นางขาวตะเกา ขอบคุณค่ะที่เปิดตาให้ยายจรัสสี ไม่น้องก้อยค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก หาวแท้ ตรีผาพรหม ข้าง ถึก เพิ่นถึกฝน เนี่ย ลูกนั่งนั่งลงนั่งลง เดี๋ยวแม่กินแม่กิน เดี๋ยวแม่กินแม่กิน อยู่ในบ้านผลพอไง ไปเบิ้ง โอ้ยไม่ยังล่ะ ป้า ดวงบักไง เขาอาบน้ำแล้วก็ไปพอดีตัว ซ่อนตอดปอตอดปอไปกับกินแล้วก็มาตัวยังย่างยังเขาอยู่ห่างกันหนึ่งแล้วต้องยายกินหนึ่งตัว กระปวดขา ถ้าเป็นอย่างดอกพอเอ้ยเถ่ามานี่ สุขภาพบ่ร่างกายแล้วล่ะ อันห้ามาห้าส่งกินเมาสะดอกมันจะคิดติดไปทางซ้ายเห็น เกิดง้อบัดที่เนี่ยมันยาเพิ่นสิขึ้นแล้วน้ำมันนี่นะ กันนะจ๊ะ
มากันพอดีกัน
ผู้นี้ก็ปั๊บออกไปเขาก็ปั๊บพอดีเต้
จะอีกก็ไป ตู้กันเลยตู้กันก็บักเรื่องกันแล้ว
มาเบิ่งเพิ่นเก็บน้อยๆหนึ่งดอกแต่ว่าเจ็บคิงอยู่ได้ล่ะ ว่าท่านคำทำเบิ่งคำจังน้อยเพิ่นสิเก็บ
หลายไม่ใช่พี่น้องของ บ่ถามบ่ปากบ่เอิ้นบ่เว้านำจักคำ จะนายจะนาย
มากนะครับมากินข้าวน้ำกันเชิญค่ะเชิญเชิญล้างแกงปลาลูกใหญ่ ใส่ เส้นร่างเข้ามาเลย แกงปลาลูกใส่